เออ เรื่องที่พ่อให้ไปสืบเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
เอ่อกำลังพยายามพิสูจน์อยู่ครับ
ทำไมช้าเงี้ยฮะซิน แล้วซัน รู้จักไอ้มนุษย์ประหลาดพวกนั้นไหม
เอ่อเหมือนว่าพี่ซันเขาจะสนิทกับคนน้องนะครับ
คนน้อง หมายความว่าไงคนน้อง
ไม่มีอะไรครับ
ถ้าเราได้ตัวพวกมันมานะ พ่อเนี่ย จะขายมันให้กับทางการ เพื่อที่จะได้ ศึกษาวิจัย ไอ้มนุษย์ต่างดาวเป็นเจ้าแรกในประเทศ <laughs>
แต่พ่อครับคือ
หยุดเลยซัน พ่อพูดยังไงเนี่ยให้เป็นไปตามนั้น อย่าขัดคำสั่งเข้าใจไหม